สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแกะกล่องสุ่มใหม่ล่าสุดค่ะ เมื่อวานไปป๊อปมาร์ทสยามสแควร์มานะคะ ที่เขาเปิดใหม่ ก็เลยได้มาหนึ่งจุ่มจ้ะ เป็นกล่องเล็กนะคะ ตัวนี้เรียกว่า Crybaby Hello Thailand เป็นซีรีส์ Mirror ก็คือเป็นพวงกุญแจกระจกนั่นเองค่ะ ก็ มาลุ้นว่าจะได้สีอะไร คือที่ดูรีวิวมาเขามันจะมีทั้งหมด หก สีกับอีกหนึ่ง secret นะคะ ก็จะมีส้มเหลืองเขียวชมพูครีมฟ้าแอบไม่มีสีแดงจ้ะ <laughs> โอเค เรามาลุ้นกัน นี่คือหน้ากล่องนะคะ ไม่รู้กลับหัวกับหางหรือเปล่า นี่ด้านหลัง แอบแกะแล้วแหละ เพราะอะไร เพราะว่าพี่ต้องแกะแล้วก็หาตัวช่วยคือให้น้องสาวช่วยบรรยายให้ฟังว่าเราได้สีอะไรนะคะ รูปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรามาดูกันเลย เราก็ดึงออกมาเลยนะคะ โอเค ดึงออกมาก็จะเป็นกล่องพลาสติก ใสๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นฝาครอบ ดึงฝาครอบออก นี่เจ๋ได้สีฟ้านะคะ เป็นกระจกทรงกลมค่ะ วัสดุเป็นหนังนะคะ หุ้มหุ้มขอบหนัง แล้วก็ตัวด้านหลังของกระจกเนี่ย ก็จะเป็น รูป ของวิอ่ะ มันตรงกับคอลเลคชันที่เป็นน้องช้างอะที่เขาเป็นตุ๊กตานะ อันนั้นพันสามเก้าสิบอะเออ ที่มีน้องครายเบบี้ใส่ชุดไทย นี่จ้า วิได้เป็นลาย น้องครายเบบี้ใส่ชุดไทยนะคะ แล้วก็ขี่น้องช้างสีฟ้า กระจกก็สีฟ้า แล้วกระจกนี้นะคะ ก็จะมีกำไลข้อมือเนี่ยนะคะ เป็นสร้อยข้อมือเป็นลูกปัดสีฟ้าด้วย แล้วมันน่ารักตรงที่ช้างต้องคู่กับอะไรคะคุณค่ะ ช้างกินกล้วยจ้า เอากล้วยฉันไปไหนแล้ว นี่ นี่นะคะ เป็นกล้วยสีเหลืองน้องบอกมา แล้วด้านนี้ก็เขียนว่าป๊อปมาเป็นนูนๆนะคะ สลักไว้ นี่ ก็คือได้สีฟ้าเนี่ยตรงกับตัวที่เขาเป็นคอลเลคชันที่เป็นตุ๊กตาน้องช้างสีฟ้าพอดี นี่น่ารักไหม คือไปเห็นของคนอื่นอ่ะเขาเป็นสีส้มก็จะเป็นอะไร ต้มยำกุ้งอะไรเงี้ย อาหารไทย อันนี้สีฟ้าจ้าเป็นน้องช้าง ครายเบบี้ใส่ชุดไทยนะจ๊ะขี่ช้าง นี่จ้ะ เป็นกระจกกลมๆ น่ารักมากเลยค่ะ สามร้อยยี่สิบค่ะจุ่มนี้ นะคะ แล้วก็เขียนว่า Cry Baby Hello Thailand ไปแล้วค่ะ อ๋อ ยังยังยัง เราลืม การ์ดได้อย่างไรนี่ นี่นะคะ ไม่รู้กับหัวกับหางกับด้านหรือเปล่า นี่นะคะ นี่นะคะ โอเค ไปแล้วจ้ะ ให้ดูอีกรอบ น่ารักมากเลยอะ นี่กระจกกลมๆ มีกล้วย ชอบความกล้วยเนี่ยแหละค่ะ กล้วยเหลืองๆมาเลย เป็นหวีเลยจ้ะ